สวัสดีค่ะ พวกเราสามคนนักศึกษาระดับมัธยมปลายจากกศนอำเภอศรีมหาโพธิ์จะมานำเสนอโครงงานประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ โดยมีรายชื่อผู้จัดทำโครงงานดังนี้ หนึ่ง นางสาวพิรมนสิทธิ์น้อย สอง นายสุวัฒน์กงแก้ว สาม นายภัควัฒน์นุชประภัย ปัจจุบันอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีในสถานการณ์แพร่กระจายระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นเขตโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในภาคตะวันออก มีแรงงานจำนวนมากและมีประชากรแฝงหนาแน่น จึงเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อผลกระทบการแพร่ระบาดและติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญมาในช่วงนี้ ประกอบกับทางกศน.อำเภอศรีมหาโพธิ์ได้รับนโยบายกระทรวง ธิการและสำนักงานกศน.ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักศึกษาและประชาชนตามมาตรการการควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขอย่างถูกต้อง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้คิดจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ เนื่องจากสถานการณ์ระบาดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ที่ไม่มีทีท่าว่าเชื้อไวรัสโคโรนาจะลดลงได้ง่ายทำให้เราต้องป้องกันตัวเองมากขึ้น จึงได้เกิดความคิดโครงงานชิ้นนี้ขึ้น เพื่อช่วยลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา จึงประดิษฐ์ประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ เป็นการนำพลังงานจากแสงอาทิตย์และแหล่งไฟฟ้าและประจุเข้าแบตเตอรี่ เป็นการสำรองไฟฟ้าเพื่อนำมาใช้กับประตูพ่นแอลกอฮอล์โดยมีตัวเซ็นเซอร์และการตรวจจับเคลื่อนไหวเปิดปิดอัตโนมัติและเคลื่อนย้ายได้สะดวก สามารถถอดประกอบประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ในขณะเดียวกันนั้น สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นแหล่งไฟฟ้า โดยใช้อินเวอร์เตอร์ไฟฟ้ากระแส เป็นไฟฟ้ากระแสสลับจ่ายเข้าระบบไฟฟ้าภายในบ้านได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อลดการแพร่ระบาดและติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องอย่างหนักในปัจจุบัน สอง ส่งเสริมปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและประชาชนร่วมกันใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด สาม เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้อื่นสามารถนำประตูพ่นแอลกอฮอล์ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ไปผลิตใช้เองได้